มาถึงเกี่ยวกับทางด้านของภาคการท่องเที่ยวกันนิดนึงนะฮะอย่างเช่นตอนนี้หลายจังหวัดก็พยายามที่จะทำโครงการคือพูดตรงเลยว่าช่วยช่วยเหลือตัวเองนะฮะไม่งั้นแล้วมันลำบากแล้วล่ะครับนะฮะจนถึงขณะนี้เนี่ยแหล่งท่องเที่ยวประเทศไทยก็พุ่งเป้าไปที่ไตรมาสที่สี่แล้วครับทุกคนต่างก็มองในแดนบวกทั้งสิ้นว่าต่างประเทศจะฉีดวัคซีนเอาให้เกิดภูมิคุ้มกันให้เร็วที่สุดแล้วเขาก็จะได้มาเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ภูเก็ตก็ทำไปแล้วนะครับแต่ว่าเขาจะเริ่มว่า first October ก็ไม่รู้จะทำได้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าดีกว่าไม่ริเริ่มเลยและที่ตามมาก็คือพัทยาพัทยาครับเปิดแคมเปญที่มีชื่อว่า Check in ชลบุรี Free ไฟว์ฮันเดรด อันนี้คือชื่อภาษาอังกฤษนะฮะ คุณขจรเดชอภิชาติตราคุณนะครับเป็นผู้อำนวยการททท.ของสำนักงานพัทยานะฮะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของพัทยานี่เงียบเหงาเศร้าส้อยเงียบสงัดนะฮะกิจการมีทั้งเซ้งทั้งเช่าทั้งปล่อยทั้งขายทั้งยุบทั้งเลิกเนี่ยนะฮะตั้งแต่เกิดโควิด สิบเก้า มาตั้งแต่ตอนรอบแรกแล้วมาเจอซ้ำสองดาบสองตอนที่เกิดรอบสองในช่วงของกลางธันวาคมเป็นต้นมาตามด้วยมาตรการในการปิดล็อกคุมพื้นที่ถูกจัดแล้วก็พื้นที่จะได้แง้มแง้มมาตรการขึ้นมานี่นะครับผลปรากฏว่า จำเป็นที่จะต้องมีการจัดกิจกรรมกระตุ้นฟื้นฟูทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเพราะถือว่าเป็นเครื่องจักรอีกแห่งหนึ่งของการท่องเที่ยวในบ้านเราก็คือชลบุรีมีหลายพื้นที่นะครับเช่นบางแสนบางละมุงพัทยานาจอมเทียนแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่สร้างโดยน้ำมือมนุษย์ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในชลบุรีเนี่ยนะครับก็เลยทำโครงการอย่างที่ผมบอกไปครับเช็คอินชลบุรีฟรี ไฟว์ฮันเดรด หมายความว่าอะไรทราบไหมหมายความว่าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับจะมีโอกาสในการได้รับคูปองเงินสดมูลค่าห้าร้อยบาทคูปองเงินสดนะฮะห้าร้อยบาทนะฮะให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้าพักโรงแรมในพื้นที่เมืองพัทยาและจังหวัดชลบุรีอ่าฟังดีๆนะครับเมืองพัทยาและพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับโอกาสจะได้รับ ห้าร้อยบาทมันอยู่ตรงไหนนะฮะคือก็บอกงี้ครับ นักท่องเที่ยวที่ไปเช็คอินเข้าโรงแรมซึ่งเป็นโรงแรมที่เข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้ด้วยนี่นะฮะโรงแรมก็จะมอบคูปองเงินสดเป็นมูลค่าหนึ่งร้อยบาทห้าใบ รวมเบ็ดเสร็จก็ห้าร้อยบาทถูกไหมครับห้าใบใบละหนึ่งร้อยบาททีนี้ พอไปเช็คอินโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการตรงนี้และในพื้นที่ก็คือพัทยากับเมืองชลบุรีเนี่ยพอได้มาก็จะได้หนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะครับต่อ ห้าใบ ต่อห้องต่อคืนแน่เห็นไหมฮะโดยจำกัดมูลค่าคูปองเนี่ยไม่เกิน หนึ่งพัน บาทในกรณีที่นักท่องเที่ยวจองเข้าพักสองห้องหรือสองคืนเป็นต้นไปอันนี้ก็จะมีเงื่อนไขนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะครับทีนี้นักท่องเที่ยวเอาคูปองแล้วเอาไปทำอะไร ก็จะเอาคูปองนี้ไปซื้อสินค้าและบริการที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับได้แก่สี่อย่างด้วยกันคือหนึ่งเอาคูปองไปใช้เรื่องแหล่งท่องเที่ยวสปาร้านอาหารคาเฟ่มีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบแห่งนะครับทั่วทั้งพัทยาและชลบุรีนะฮะซึ่งจะมีขึ้นในช่วงตั้งแต่สิบสองกุมภาพันธ์โอ้เอาตรุษจีนเลยนะครับจนกระทั่งไปถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมโอ้หนึ่งเดือนครึ่งเลยนะฮะโอ้แสดงว่าคูปองพวกนี้นะท่านผู้ชมเข้าไปเช็คอินพักที่โรงแรมที่เข้าร่วมโครงการเขาก็ให้มาเลยครับนะฮะร้อยบาทห้าใบต่อห้องต่อคืนแต่ก็มีข้อจำกัดบอกว่ามูลค่าคูปองจะไม่เกินพันบาทกรณีที่เข้าพักสองห้องและสองคืนขึ้นไปทีนี้เอาคูปองนี้แหละครับไปใช้ ซื้อหาอาหารใช้บริการเช่นแหล่งท่องเที่ยวสปาร้านอาหารคาเฟ่ซึ่งตอนนี้มีจำนวนทั้งหมดอยู่หนึ่งร้อยสามสิบแห่งในพัทยาและก็ชลบุรีซึ่งใช้ได้ตั้งแต่ สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับก็เป็นไอเดียที่ดีนะฮะเพราะว่าหนึ่งดึงแขกเข้าพัก ก็ทำให้โรงแรมเนี่ยพอจะฟื้นกิจการขึ้นมาได้ ดึงแขกเข้าพักไม่ได้หมายความว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเวลาท่านผู้ชมไปพักที่โรงแรมเนี่ยนะครับมื้อแรกที่มักจะทานมันคือ breakfast คือมื้อเช้าแต่พอเที่ยงกันเย็นแล้วก็ถ้าเป็นตอนไม่มีโควิดท่านผู้ชมก็จะออกไปข้างนอกแล้วครับร้านไหนตรงไหนเช็คอินตรงไหน recommend ตรงไหนรีวิวก็จะใช้ไป มันเขาก็เลยเอาคูปองที่ได้จากโรงแรมเนี่ยไปใช้นะครับกับ ร้านอาหารร้านค้าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวในพัทยาและชลบุรีซึ่งก็จะกระจายอยู่ในตัวเมืองนะฮะแต่ก็เชื่อว่าร้านพวกนั้นก็ควรจะต้องเป็นร้านที่เข้าร่วมโครงการนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะฮะแต่ก็ต้องตรวจสอบและระวังกันนิดนึงถ้าหากว่ามีร้านที่เข้าข่ายแอบอ้างอะไรก็แล้วแต่นี่จะกลายเป็นเรื่องที่ไอเดียดีแต่ทำออกมาแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันนะครับนอกจากนี้ทางททท.ก็เลยทำเว็บไซต์พัทยา ดีลดี ดอท คอม deal ที่แปลว่าข้อตกลงนั่นแหละครับนะพัทยา ดีลดี ดอท คอม ขึ้นมาเพื่อที่นะฮะจะทำให้มีการประชาสัมพันธ์โครงการนี้นะครับนายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาคุณเอกสิทธิ์งามพิเชษฐ์นี่นะครับบอกว่าตอนนี้ขอความร่วมมือกับสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาหมดแล้วซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยทั้งหมดเลยนะครับที่อยากจะผลักดันนะครับให้โครงการเนี่ยมันเกิดขึ้นให้ได้นะไม่งั้นแล้วเนี่ยเม็ดเงินที่จะสะพัดการท่องเที่ยวของพัทยาในช่วงยกตัวอย่างเช่นตอนนี้กุมภาใช่ไหมฮะ แล้วก็จัดประมาณอยู่เดือนครึ่งถูกไหมครับก็แสดงว่ามันจะไปจบเอาตอนที่กำลังเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ของประเทศไทยก็อย่างน้อยก็เป็นการเอาเงินนะฮะของบรรดานักท่องเที่ยวที่เดินทางในประเทศไทยเป็นหลักเนี่ยนะครับเพื่อที่จะทำให้มีรายได้เนี่ยไปต่อกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจกันทีเดียวนะครับ